เอาละพวกแกเผ่าแฟนตาซีทั้งหลายแกเห็นศัตรูตรงนั้นไหมฮะ
เฮ้ยหวัดดี
แกต้องชนะพวกมันให้ได้เอาละบุกเข้าไปปีลาบอ เฮ้ยเดี๋ยวมันแปลว่าเสือเหรอ มันไม่ใช่ปีกแห่งเสรีภาพเหรอเนี่ย นี่ก็คือ Hussar นักรบม้าออตโตมัน เป็นนักรบม้าซึ่งไร้ซึ่งจุดอ่อนนะครับเมื่อสมัยศตวรรษที่สิบสี่นะ มันอยู่แถบฮังการีนะ แต่ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลจริงๆก็ไปดูในวิกิได้
อ่ะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้หวังว่าจะไม่ลืมนะจ๊ะ
มึงบอกตัวเองเหรอ
ก็จริงแหละผมไม่รู้ว่ามันคือปีกอะไรนะแต่ผมหวังว่าจะเป็นปีกแห่งเสรีภาพในไททัน
เอายังไม่ใช่กูพูดเป็นงั้นเลย
แล้วมันก็ไม่ใช่ปีนาโปที่คนพูดถึงด้วย <laughs> เอาเฮ้ยเฮ้ยไอคีมามันสามารถงัดได้เว้ยเฮ้ยเฮ้ยมันม้านะเว้ยม้า unit ขั้นสองนะเว้ยมึงงัดได้ไงอะเฮ้ยหรือว่าม้ามันตัวใหญ่อยู่นะหรือว่ามันเป็น unit ขั้นหนึ่งวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปทดสอบกับด้วงก่อนคือขี้เมามันจะงัดได้เฉพาะ unit ขั้นหนึ่งไงแล้วม้าเป็น unit ขั้นหนึ่งวะตัวมันใหญ่อยู่นะ เฮ้ย เฮ้ย เสียชาติเกิด เอาล่ะนี่คือกองทัพม้าของพวกเรา มันคล้ายๆสปาร์ตันตรงที่เวลามันพุ่งเข้าใส่เนี่ยมันจะใช้หอกยาวๆของมันจิ้มลงไปนะครับแล้วก็วิ่ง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 ไปยาวๆเลยแล้วก็ไปยูเทิร์นแล้วถ้าคนตกจากหลังม้านะครับคุณก็ยังสู้ต่อได้ม้าก็ยังสู้ต่อได้นะครับ ไม่นะพี่บัวดำตกไปแล้วผมเจอข้อเสียของม้าแล้วว่าม้าพยศมันเบรกไม่อยู่นะ ตาย ใครบอกว่าคนบนหลังม้ามันไร้ประโยชน์นี่คุณต้องเปลี่ยนความคิดใหม่เลยนะครับนี่ดูอันนี้คือโชคดีของคนบนหลังม้าบักมุซ่าเลยมันมีปีกกระเสนพมันตีทีละห้าสิบซึ่งแมงมุมเลือห้าร้อยก็ตีสิบทีนะครับมันมันค่อนข้างจะโง่นะครับซึ่งคนบังคับก็โง่เหมือนกันแหละ ดูดิมันเดินติดกำแพงแล้วให้สปาร์ตันตีไปฟรีๆสองทีอะครับแต่จังหวะนี้มันก็วิ่งมาเอ้าเฮ้ยมันชนกูเอาเอาความผิดกูนี่หว่าลืมไปว่ากล้องก็มี hitbox อันนี้อันนี้ความผิดกูอีกไม่บังมันไงมันก็เลยตกลงมาเอาจังหวะนี้ก็เออแตก
เฮ้ย เราเจอกบฏไว้นี่มันกบฏออตโตมันจัดการมันซิ
เฮ้ยยูเทิร์นไกลไปไหมเพื่อนยูเทิร์นโคตรไกลยูเทิร์นแม่งยี่สิบสามสิบเมตรอะเฮ้ยฟันกันอีกรอบเอ้าล่วงมาทั้งคู่ก็จังหวะนี้ลุกขึ้นมาคนหนึ่งเลยจังหวะนี้เอ้ยคนยังไม่ตายเอ้ยมันหัวโล้นมันหัวโล้นเฮ้ยมันหัวโล้นเว้ยเฮ้ยเฮ้ยความลับมันไม่ได้ตัดมันตัดผมอะ กูไปดูมาแล้วกูดูคนอะโอ้ จี เอ็ม เขาเก็บงานดีจริงนะ แต่ผมจะบอกว่าคนสำคัญจริงคือคนสำคัญจริงๆเลยผมจะให้ดูนะเนี่ยมันมีม้าที่ไม่มีคนขี่ใช่ไหมกับม้าที่มีคนขี่คือม้าที่ไม่มีคนขี่อ่ะมันจะดีดอย่างนี้เว้ยเออมันจะดีดอย่างนี้เลยแต่ม้าที่มีคนขี่มันจะโง่กว่านั่นไงมันเดินติดอยู่นะแต่ม้าที่ไม่มีคนขี่สิแล้วมันดีดมันทำงานแต่ ตอนที่มีระบบให้ดูเลือดแรกๆเนี่ยมันค่อนข้างจะผิดพลาดดูดิมันผิดพลาดด้วยมันมีสองตัวแต่มันขึ้น เอช พี สองร้อยคือยังไงอะตัวละร้อยเหรอแต่ความจริงแล้วก็คือคนเลือดสองร้อยแต่ม้ามันไม่บอกมาครับคือม้ามันห้าร้อยห้าสิบถึงว่าทำไมโดนหอกโลมแล้วไปตายในทีเดียว และความเป็นม้าได้มันเกิดเรื่องความเร็วนั่นเองนี่คือตัว top top เรื่องความเร็วของแต่ละเผ่าเลยนะนี่ดูม้าก็เป็นเอ่อตัวต้นๆเหมือนกันนั่นแหละตัว top top ที่วิ่งเร็วเหมือนกันนะครับดูนะครับอ่าใครจะถึงเส้นชัยคนแรก slow motion ปื้มหมูนะครับหมูไม่ใช่หมาหมูตัวเล็กแต่จี๊ดเว้ยม้าก็เข้ามาพร้อมกับสปาร์ตันนะผมก็เรียกม้านะเออพูดมือพูดต่อเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับถ้าคนลงจากหลังม้ามันก็จะอ่าวิ่งมาไม่ฟันนะครับอ่าก็จบไปเท่านี้สวัสดีครับ